เมื่อไหร่ใช้เซรั่มวิตามินซีให้ใช้คู่กับตัวนี้เลยค่ะ ถ้าใครที่ติดตามเพจของทรายอาจจะรู้แล้วว่าวิตามินซีเนี่ยมันเป็นสาร antioxidant เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ และปกป้องผิวจากรังสี UV ที่ทำร้ายจากแสงแดดได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญวิตามินซีนะคะยังช่วยให้ผิวหน้าของเราดูขาวกระจ่างใส และยังกระตุ้นการสังเคราะห์คอลลาเจนนะคะตามธรรมชาติของร่างกายด้วย เท่านั้นไม่พอยังช่วยในเรื่องของการสมานผิว ซ่อมแซมเซลล์ผิวที่เสียหายให้กลับมาฟื้นและผิวมีสุขภาพดีขึ้นด้วยนะคะ และรู้ไหมคะว่าที่ผ่านมานะคะจะเน้นย้ำเป็นประจำเลยว่าให้เราใช้วิตามินซีเนี่ยควบคู่กับกันแดด เพราะว่ามันจะเสริมฤทธิ์กันในการที่ช่วยปกป้องรังสี UV ได้เป็นอย่างดี หรือเราเรียกว่า Double Protection นั่นเอง แต่วันนี้ค่ะไซมีอีกหนึ่ง item อีกหนึ่งตัวที่เด็ดมากเลย โดยล่าสุดนะมีนัก dermatologist ที่อเมริกานะเขาบอกว่าถ้าเราใช้ตัวเนี้ยควบคู่กับเซรั่มวิตามินซีนะมันจะเสริมฤทธิ์ได้เป็นอย่างดี และส่งเสริมประสิทธิภาพการทำงานของผิวได้เป็นอย่างดีเหมือนแบบคูณ 2 คูณ 3 เท่าเลยนะคะ ตัวนั้นเราเรียกว่า hyaluronic acid หรือที่เรียกว่าไฮยานั่นเอง นั่นเป็นเพราะว่าคุณสมบัติเด่นของไฮยาที่มีลักษณะคล้ายๆฟองน้ำนะคะ มันจะช่วยในเรื่องของการกักเก็บน้ำได้ถึง 1,000 เท่าเลย มันจึงเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่มีประสิทธิภาพมากๆ ที่ช่วยในเรื่องของการกักเก็บความชุ่มชื่นให้กับผิวนะคะ และที่สำคัญนะไฮยานะคะ มันจะอยู่ในทุกๆชั้นของเซลล์ผิวของเราเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชั้นหนังแท้ ชั้นหนังกำพร้า และการที่ไฮยาถูกใช้เป็นส่วนเสริมที่ดีคู่กับวิตามินซีนั้น ก็เพราะว่าในขณะที่วิตามินซีนะคะมันจะไปกระตุ้นเซลล์ผิวให้ซ่อมแซมตัวเองไฮยาเองนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการบำรุงผิว สร้างเกราะป้องกันความชุ่มชื้นไม่ให้ผิวเกิดการทำงานหนักมากจนเกินไป ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้ผิวซ่อมแซมตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณทาวิตามินซีก็อย่าลืมเติมไฮยาให้กับผิวของคุณด้วยนะคะ ติดตามสาระและเทคนิคดีๆ เกี่ยวกับการบำรุงผิวได้ที่นี่กับสายบ้านครีมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ